สวัสดีค่ะทุกคน เจอกันกับนัตตี้พลอยชมพูในคลิปนี้นะคะ คลิปนี้เนี่ยเราจะมาเห่อของที่เพิ่งพรีออเดอร์มาจากที่เกาหลีนะคะ คือนัตตี้ได้รับการป้ายยานะคะ คือนัตตี้เห็นเขาใช้แล้วแบบ อยากได้และประจวบเหมาะกับเครื่องลอนผมของนัตตี้มันพังไปแล้วนะคะ ทุกคนค่ะ ตัววอร์ดาน่าสีชมพูนัตตี้พังไปแล้วนะคะ แต่ก็ถือว่าใช้งานได้ค่อนข้างคุ้มค่ามากๆอยู่หลายปีมากเพิ่งจะพังในปีนี้นะคะนัตตี้ก็เลยอยากได้เครื่องลอนผมใหม่แล้วก็ไปเจอตัวนี้มานะคะ ตัวที่ตี้เปิดกล่องให้ทุกคนดูเมื่อกี้ นี่ค่ะ ตัวนี้นะคะเป็นแบรนด์จากที่เกาหลีนะคะ แบรนด์เขาชื่อว่า CHAHONG นะคะนัตตี้ไม่แน่ใจว่านัตตี้ออกเสียงถูกต้องหรือเปล่านะคะ เครื่องของเขาเนี่ยจะมาเป็นลักษณะแบบนี้นะคะ แกนลอนม้วนของเขาเนี่ยมันจะสามารถม้วนได้แบบอัตโนมัติเลยค่ะทุกคนค่ะ นี่คือสิ่งที่นัตตี้แบบว่าเฮ้ยมันน่าจะแบบว่าดูใช้งานง่าย ก็เลยไปพรีออเดอร์มานะคะในราคา 6,790 บาทนะคะ เป็นเครื่องลอนผมที่แพงที่สุดแล้วเท่าที่ตี้ซื้อมา สิ่งที่ได้มาในกล่องนี้นะคะ ก็จะมีเครื่องลอนผมนี้นะคะ แล้วก็จะมีเป็นโลม้วนผมมาให้เรา2แบบด้วยกันนะคะ ก็จะเป็นลอนขนาดใหญ่ เป็นโลขนาดใหญ่แบบนี้นะคะ ตัวนี้เนี่ยจริงๆเราก็เอามาใช้ได้ตามแบบความชอบใจของเราแล้วแต่แบบเทคนิคของแต่ละคนว่าอยากที่จะให้เขาทำหน้าที่อะไรนะคะ แล้วก็จะมีอีกตัวหนึ่งนะคะ ตัวนี้ที่นัตตี้ว้าวมากนะคะ นี่ค่ะเขาจะมาเป็นแบบคล้ายๆกับโลม้วนผมพลาสติกที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันนี้นะคะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยเขาก็จะเอามาม้วนบริเวณผมด้านหน้านะคะ ผมหน้าม้าหรือว่าผมจรของเรานี่แหละที่อยู่ด้านหน้าแบบนี้นะคะ ตัวโลทั้ง2ตัวนี้นะคะ เขาสามารถที่จะติดเข้ากับเครื่องลอนผมได้นะคะ เดี๋ยวติ๊ติดให้ดูนะ คือเขาจะมีล็อกของเขานะคะทุกคน นี่เขาจะมีล็อกของเขาตรงนี้นะคะ เราก็จะดูล็อกให้ตรงนะคะ ปึ๊บ เราใส่เข้าไปแบบนี้เลยค่ะ กดตรงนี้ออกแล้วก็ยัดลงไปแค่นั้นเอง เขาก็จะติดแบบนี้เลยค่ะ ซึ่งเราสามารถที่จะใช้ตัวนี้เนี่ยเข้าผมของเราได้เลยคือ อันนี้เป็นสิ่งที่ว้าวมาก คือหลังจากที่นัตตี้ลองมานะคะนัตตี้พยายามฝึกฝนฝีมือให้มีความแบบว่าคล่องในระดับหนึ่งก่อนค่อยมารีวิวนะคะ เพราะว่ามันจะมีปุ่มซ้ายขวานะคะ ทุกคนตรงนี้ ปุ่มตรงนี้จะเป็นปุ่มสำหรับปรับอุณหภูมินะคะ อุณหภูมินัตตี้ไม่แน่ใจว่าเป็นอุณหภูมิตัวเลขอะไรยังไง เพราะว่าเขาไม่มีจอดิจิตอลบอกใดๆเลยทั้งสิ้น เขาจะมีแค่ไฟ 3 จุดขึ้นมาแบบนี้นะคะ แล้วก็ตัวนี้ใช้ปรับอุณหภูมิ ส่วนตัวนี้เป็นปุ่มเปิดปิด เราเปิดเลยดีกว่า ดันขึ้นนะคะ ปึ๊บ จะมีไฟเกิดขึ้นมาแบบนี้นะคะ ตัวนี้ปรับอุณหภูมิได้เลย อันนี้คือสูงสุด ก็จะเป็น 3 จุดแบบนี้นะคะ ระดับ 1 ระดับ 2ระดับ 3 นะคะ หลังจากที่เราเสียบปลั๊กแล้วนะคะ เรามาดูการหมุนของเขาเลยดีกว่านะคะ เดี๋ยวที่จะกดให้ดูนะคะ กดด้านนี้ นี่ค่ะ คือเขาจะสามารถหมุนได้แบบนี้เลย การหมุนของเขาค่อนข้าง smooth มากนะคะ เห็นปะ เสียงเบานะคะ เสียงไม่ได้ดัง ขั้นตอนแรกนะคะ นัตตี้จะใช้โลม้วนผมตัวนี้นะคะ ในการใส่เข้าไปเซตผมหน้าของเรานะคะ แต่ว่าความร้อนจากเครื่องลอนผมเนี่ย มันไม่ได้ออกมาอะไรมากมายจากตัวลอนนี้นะคะ มันก็จะมีแค่แบบอุ่นๆเท่านั้นเองนะคะ ตอนแรกนัตตี้ว่าจะไปทำสีผมก่อนแล้วค่อยมารีวิวเครื่องลอนผมนี้นะคะ แต่ว่าทนไม่ไหวจะขอมารีวิวก่อนแล้วกัน ทำการม้วนผม ตรงบริเวณด้านหน้าของเรานะคะ เพื่อที่จะให้ผมด้านนี้ มันแบบมีวอลลุ่มนะ ผมนัตตี้ก็เพิ่งตัดเองมาด้วยนะคะ เราจะยกขึ้นอย่างนี้ แล้วก็ใช้ตัวนี้ม้วนนะคะ <laughs> ดูก่อน ดูจังหวะก่อนนะคะ นี่เขาก็จะม้วนแบบนี้ แล้วก็นานเห็นไหมผิดด้าน <laughs> เนี่ยมันจะเป็นปัญหาตรงนี้ตรงที่บอกว่านัตตี้ทำผิดด้านนะ มันยังไม่ค่อยชำนาญเท่าไหร่นะคะ ผิดที่ฉัน เนี่ยค่ะทุกคน เราม้วนเข้าไปแบบนี้จนสุดปลายแล้วนะคะ และสิ่งที่แบบชอบมากก็คือเราปลดล็อกได้เลยค่ะ ปลดล็อก แล้วนางก็จะค้างอยู่แบบนี้ แล้วเราก็ไปทำส่วนอื่นๆได้เลย คือแบบเฮ้ย คิดได้ยังไง จริงๆอะเราจะไปทำในส่วนอื่นๆนะคะ ของผมเรานะคะ ก็วิธีการม้วนนะคะ ก็ขึ้นอยู่กับว่าเราน่ะอยากได้ลอนแบบไหนนะคะ จริงๆมันมีวิธีการม้วนที่แบบหลากหลายมากๆเลยนะคะ แต่ว่านัตตี้ก็จะม้วนเป็นในสไตล์ของนัตตี้ละกันนะคะ เราจะเริ่มจากช่อแรกนะคะ เราทำความเข้าใจกับปุ่มก่อน เป็นปุ่มนี้นะคะ ในการม้วนออกก็คือม้วนไปข้างหลังแบบนี้นะคะ แล้วก็หนีบเข้าไปนะคะ ยังไม่ต้องถึงกับสุดปลายก็ได้ หนีบเข้าไปและกดปุ่ม แล้วเขาก็จะม้วนขึ้นมาแบบนี้เลยค่ะ พอเราแบบม้วนขึ้นมาในจุดที่เราต้องการแล้วให้เราปล่อยมือจากปุ่มนะคะ ไม่งั้นแล้วเนี่ยตัวลอนเนี่ยโดนหน้าเราแน่นอนนะคะ นี่เป็นสิ่งที่อันตรายอีกอย่างหนึ่งสำหรับเครื่องนี้นะคะนัตตี้ว่า อาจจะโดนหน้าเราได้ นี่นะคะทุกคนก็จะได้ลอนที่สวยงามแบบนี้ คือได้ลอนที่สวยเลยแหละสำหรับเครื่องนี้นะคะ แล้วก็ทำต่อไปเรื่อยๆนะคะ ปึ๊บ มันก็ทำให้ง่ายขึ้นไปอีกอยู่นะคะสำหรับแบบเครื่องที่เป็นออโต้แบบนี้นะคะ เราไม่ต้องมาหมุนแบบว่าให้มันพันไม้พันมืออะไรมากมายนะคะ จับดูนิดนึงนะคะ อันนี้นัตตี้ใช้ความร้อนอยู่ที่ระดับ 2 แล้วก็ปล่อยช่อแรกแล้วก็มาถึงปลายแล้วก็ม้วนไปอีกนิดนึงจนถึงช่วงกลางๆนะคะ แล้วก็ทิ้งไว้ นิดนึง ปึ๊บ แล้วก็ปล่อย เนี่ย ได้ลอนที่ค่อนข้างสวยเด้งเลยแหละ ตี้ว่าถ้านัตตี้ใช้ชำนาญกว่านี้นัตตี้น่าจะโอเคกับเครื่องนี้มากกว่า แต่ตอนนี้เรายังมีความแบบแอบกลัวนางอยู่นะคะ คือกลัวโดนหน้าทำผิดจังหวะอะไรแบบนี้นะคะ เรายังแอบกลัวนางอยู่ ปล่อย ติ้ง แล้วก็อย่าเพิ่งไปสางนะคะ ปล่อยไว้ก่อนแล้วทำเรื่อยๆ จนหมด ถ้าคนที่แบบผมสั้น ก็จะแบบม้วนแค่ครั้งเดียวก็พอแล้วก็ปล่อยนะคะ แต่ว่าสำหรับนัตตี้ก็คือผมยาวมากเห็นปะ มันยังเหลือในส่วนที่แบบต้องม้วนต่ออยู่นะคะ
Side to side to tell my trouble come alive.
แต่ว่านัตตี้ว่าเขาก็มีข้อเสียอยู่เหมือนกันนะคะ ด้วยความที่เราม้วนผมแบบนี้ใช่ไหม แล้วมือของเราก็จะจับอยู่ตรงนี้อยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยบางทีมือของเราที่จับอยู่ตรงนี้แล้วมือของเราจะไปเปลี่ยนอุณหภูมิอะค่ะทุกคน มันจะไปกดโดยที่เราไม่รู้ตัวค่ะ เนี่ยอย่างเมื่อกี้นัตตี้ใช้อุณหภูมิอยู่ที่ระดับ2ใช่ไหม แต่ว่าตอนนี้อุณหภูมิไปที่ระดับ3แล้วนะคะ เพราะว่ามือนัตตี้มันไปโดน มันไม่สามารถที่จะล็อกความร้อนได้อะค่ะ อาจจะต้องใช้ให้ชำนาญกว่านี้แหละ คือใครที่แบบตัดสินใจที่จะซื้ออยู่นะคะ เข้าไปติดตามใน IG เขาก่อนก็ได้นะ คือเขามีทรงผมแบบหลากหลายมากๆเลยจริงๆ คือเข้าไปดูแล้วแบบกิเลสเกิดแบบอยากได้มาก
I wanna be scared too.
ข้อเสียอีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือว่าถ้าเราหนีบผมเราลงไปนะคะ คือเจ้าตัวหนีบผมตัวนี้เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะแน่นมากนะทุกคน คือแบบหนีบปุ๊บแน่นมากเลย ผมหลุดไม่ได้เลย ถ้าเราหนีบลงไปแล้วนะคะ แล้วเราแบบม้วนผิดแบบไปกดปุ่มผิดปุ๊บเนี่ย ผมเราจะหัก เห็นไหมคะ ว่าผมเราอ่ะ มันจะหักตรงนี้อ่ะ แต่ถ้าเราม้วนไม่ผิดนะไม่เป็นปัญหานะคะ มันอาจจะเป็นความผิดที่นัตตี้เองด้วยนะคะ มันจะหักอย่างนี้เลยนะจ๊ะ เสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะสำหรับด้านนี้นะ สังเกตได้เลยว่าลอนเนี่ยจะแน่นมาก ลอนสวยนะคะ แล้วก็ผมยังมีความเงา ทางนี้นัตตี้เป็นด้านที่ไม่ค่อยถนัดของนัตตี้นะคะ เดี๋ยวตี้จะลองใช้แบบนี้ให้ดูให้ทุกคนดูนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยจะชื่อว่า Volume Brush นะคะ ส่วนตัวนี้นะคะ Volume Roll อันนี้ Volume Brush อันนี้ Volume Roll นะคะ เสียบเข้าไป แล้วก็ล็อก นี่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เลย นี่นะคะ ช่อนี้เห็นปะว่าลอนมันจะใหญ่มากที่นัตตี้ใช้ตัวนี้นะคะ แต่ว่ายังงงๆอยู่ ยังจับจังหวะตัวนี้ยังไม่ค่อยได้นะคะ แล้วก็ค่อยๆม้วนลงถึงปลาย อ๋อ เป็นธรรมชาติเป็นลอนแบบคลายๆนะคะ เพราะว่าเราชอบความแน่นนะคะ ตอนนี้นัตตี้ม้วนเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ ทั้งทางซ้ายแล้วก็ทางขวานะคะ แล้วก็ค่อยๆทางสาง เขย่า ผมมีความพลิ้ว พลิ้วแล้วก็เงาดีนะ เฮ้ย เฮ้ยทุกคน พอเราทำการสางแล้วอะลอนสวยมาก ทุกคนลอนสวยมาก Oh my god เป็นออโต้แหละ มันก็เลยทำให้ทิศทางของผมเรา มันไปในทิศทางเดียวกันแล้วมันเท่ากัน มันก็เลยทำให้ลอนออกมาแล้วมันดูแบบ ดู professional มาก ปึ๊บ แกะมาตอนแรกมันจะเป็นแบบนี้ไม่ต้องตกใจนะคะ เราใช้มือเราปัดเข้าไปข้างหลัง ปึ๊บ ปึ๊บ แล้วทุกคนคะ ยังไงจ๊ะ พอปัดแล้วเป็นแบบ อันยองอาเซโย นี่แหละคือสิ่งที่นัตตี้ว้าวมากในเครื่องนี้ ดูดิ เป็นยังไง แตกต่างจากที่นัตตี้มาสอนทำลอนเครื่องลอนอื่นๆ ชอบมากกว่าหรือว่าเป็นยังไงก็คอมเมนต์บอกกันได้นะคะ และนี่ก็คือการรีวิวเครื่องลอนผมที่ตี้พรีออเดอร์มาจากที่เกาหลีนะคะ กับแบรนด์ CHAHONG นะคะ เป็นเครื่องลอนผมที่แพงมากเลยที่เราที่แบบว่าตัดสินใจซื้อมานะคะ เพื่อที่จะมารีวิวให้กับทุกๆคนได้ดูกันด้วยนะคะ ผลออกมาก็คือได้มาเป็นลอนลักษณะแบบนี้ ผลลัพธ์ออกมาดี มาก แต่ว่าระหว่างการใช้ก็ตามที่ตี้รีวิวไปว่ายังมีความแบบสับสนทำให้เกิดการสับสน มีการแบบกดผิดบ้าง มีการแบบมือไปโดนนู่น เอ้ยโน่นนั่น ก็นัตตี้มารีวิวนะคะ ตามความคิดเห็นของนัตตี้นะคะ เผื่อใครที่แบบว่าตัดสินใจอยากจะได้อยู่ อยากจะซื้ออยู่อะไรแบบนี้นะคะ หวังว่าทุกคนจะชอบกันนะคะ สามารถคอมเมนต์พูดคุยกันได้นะคะ ว่าอยากให้นัตตี้ลองทำทรงอะไรอย่างนี้กับเครื่องเจ้าตัวนี้นะคะ หรือว่าอยากให้ลองอะไรแบบนี้นะคะ ก็บอกกันเข้ามาได้เดี๋ยวตี้จะไปฝึกฝนมาให้มีความชำนาญมากกว่านี้ แล้วก็จะมาทำให้กับทุกๆคนได้ดูกันนะคะ วันนี้ไปแล้วนะคะ บ๊ายบายนะคะ สวัสดีค่ะ เราปิดไปพร้อมกับแสงแดดที่มาพอดีเลยอะแสงแดดอันยอง แต่ผมหน้าคือดีมากเนาะ